เมื่อสังคมไทยในปัจจุบันเกิดความแตกต่างทางด้านความคิด อุดมการณ์และจุดยืนของแต่ละฝ่ายที่ชัดเจน จะทำให้เกิดความแตกแยกของคนในสังคม เกิดการแบ่งพรรคแบ่งฝ่าย จนทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมือง ก่อนที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อความปรองดอง ซึ่งแผนปรองดองแห่งชาติ ฉบับพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาสร้างความปรองดองแห่งชาติ สภาผู้แทนราษฎร เป็นสิ่งที่หลายหลายฝ่ายพยายามให้เกิดขึ้น เพื่อลดความขัดแย้ง ความเกลียดชัง ที่ก่อตัวมาจากความเห็นที่แตกต่างทางการเมือง จนรวมตัวเป็นกลุ่มก้อน ก่อนนำไปสู่การชุมนุมทางการเมือง โดยแผนการปรองดองที่ถูกเสนอจากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นคนของรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆ จะจริงจังหรือไม่ และปัญหาการคอร์รัปชันที่ยังฝังลึกแน่นอยู่ในสังคมไทย จะไม่สามารถถอนรากถอนโคนได้จริงหรือไม่ รวมไปถึงการเสนอข่าวให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลที่เป็นกลาง ถูกต้องและเที่ยงธรรมจากแวดวงสื่อสารมวลชน ทั้งหมดจะเจอทางออกของปัญหาหรือไม่ เรามีคำตอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกนะครับเป็นรายการใหม่นะครับ เป็นรายการที่ต้องการแสวงหาภูมิปัญญาเพื่อหาทางออกให้กับบ้านเมืองหาทางออกให้กับสังคม หาทางออกให้กับมนุษยชาตินะครับ ในเทปแรก ในรายการวันนี้ครั้งแรกนั้น เราได้รับเกียรติจากปัญญาชนสยามคนสำคัญนะครับ ซึ่งปัญญาชนท่านนี้ก็ได้มีบทบาทในการเคลื่อนไหวทางด้านภูมิปัญญามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม แล้วก็ยึดหลักของพุทธธรรมอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเราบอกว่าเทียนวันคือปัญญาชนสยามคนสำคัญก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองอภิวัตน์สองสี่เจ็ดห้าท่านผู้นี้ก็ถือว่าเป็นปัญญาชนสยามคนสำคัญหลังอภิวัตน์สองสี่เจ็ดห้าครับเดี๋ยวไปพบกับท่านอาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมบ้านเมืองมันมีความขัดแย้งมากนักล่ะครับ
ความขัดแย้งเนี่ย เป็นธรรมดาของสังคมเมืองนะครับ
ครับ
ต้องยอมรับอันนี้ก่อน สังคมเมืองมันผิดกับสังคมบ้าน
ครับ
เพราะสังคมบ้านนั้นมันอยู่ด้วยการออมชอมกัน โดยเฉพาะสังคมกสิกรรม
ครับ
มันเป็นญาติพี่น้องอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ
ครับ
ดินอยู่กับน้ำแล้วก็หลีกเลี่ยงความรุนแรง โดยเฉพาะสังคมไทยสมัยก่อนเนี่ย ทุกหมู่บ้านมีวัด
ครับ
พระท่านเป็นตัวชี้นำไม่มีความขัดแย้ง ทีนี้สังคมเมืองเนี่ยโดยเฉพาะเมืองฝรั่งเนี่ย มันเติบโตมาจากความขัดแย้งเลยครับ
ครับ
นะคำว่า civilization เนี่ย ที่จริงภาษาละติน civis มันแปลอยู่เมือง
ครับ
และการอยู่เมืองนั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้งตลอดเวลาครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นกรุงโรมเนี่ยนะครับกล่าวกันว่าพระจักรพรรดิ ออกัสตัสเป็นองค์แรก
ครับ
นะครับที่เป็นเป็นพระจักรพรรดิแห่งกรุงโรม
อือฮึ
ก็อ้างกันเลยครับในตะวันตกว่าเมื่อเสวยราชนั้นกรุงโรมเต็มไปด้วย อิฐ
ครับ
เมื่อสวรรคตกรุงโรมเต็มไปด้วยหินอ่อน
ครับ
หมายความในทาง ในทางรูปร่างในทาง physical
อือฮึ
สวยงาม
ฮะ
วิเศษมาก แต่ขณะเดียวกัน ในทางสังคมนั้นเละเทะเหลวเละร้อยแปดพันประการเลยเพราะการอยู่เมืองเนี่ยนะครับมันถูกถอนรากถอนโคนออกจากธรรมชาติ
ครับ อืม
นี่เราก็ลืมไปนะครับตอนเราเอาอย่างฝรั่ง เราก็ต้องเดินไปทำแบบฝรั่ง
ก็ก็แสดงว่าอารยธรรมตะวันตกเนี่ยหรือฝรั่งเนี่ย จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยการแตกหักใช่ไหมฮะ ในขณะที่สังคมตะวันออกสังคมแบบพุทธเนี่ยพยายามที่จะ กลมกลืนเข้าหากัน แบบนั้นหรือเปล่าฮะ
อันนี้ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า <coughs> ของเราเนี่ยมองต่างจากตะวันตกเต็มที่เลยนะครับ
ครับ
แต่ตอนหลังนี่เราเดินตามตะวันตกเราทิ้งของเราหมดเลย
ฮะ
เพราะคำตอบของเราเนี่ยไม่อยู่ที่เมืองครับอยู่ที่ป่า
ครับ อืม
นะครับ เจ้าชายสิทธัตถะอยู่ในเมือง นะครับเห็นคนแก่เกิดเจ็บตายท่านต้องการจะเอาชนะ
ฮะ ครับ
ท่านเสด็จออกมหาภิเนษกรมก็คือเข้าป่า
อือฮึ
ไปแสวงหา ปรัชญาในป่า
ครับ
แสวงอยู่ถึงหกปีแล้วเราเชื่อว่าทรงค้นพบสัจธรรม
อืม ครับ
ที่ที่ว่าปีนี้ สองพันหกร้อย ปีที่ทรงค้นพบ
ครับ
ตรัสรู้เนี่ยมันอยู่ในป่านะครับเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ท่านรพินทรนาถฐากูรก็พูดชัดเจนเลย ว่า อารยธรรมของอินเดียอยู่ที่ป่า
ครับ
ไม่อยู่ที่เมืองเมื่อท่านตั้งมหาวิทยาลัยสันตินิเกตันเนี่ยท่านทำมหาวิทยาลัยให้อยู่ในป่าเลยครับ
นั่น ครับ ครับนั่นหมายความว่าปรัชญาแบบตะวันออกหรือพุทธธรรมเนี่ยสามารถเอามาปรับใช้เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทยตอนนี้ได้ไหมฮะ
โอ้ได้สิครับ ได้สิครับแต่ประการแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจชัดเจนก่อนนะครับถ้าไม่เข้าใจไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็วุ่นวาย
ฮะ
หนึ่งเราต้องเข้าใจตะวันตกให้ชัดเจน
ครับ
ส่วนมากพวกเราหลายคนไปเรียนจากตะวันตก
อืม
แต่ก็ไม่รู้จักตะวันตกแท้จริงนะครับ
ครับ
เรารู้เป็นเสี่ยงๆมา ไปเรียนเศรษฐศาสตร์ก็ดีรัฐศาสตร์ก็ดีไม่ลง ลงลึกไปที่เนื้อหาสาระของตะวันตก
ครับ อืม
นะครับเขาก็มีอะไรดีหลายอย่างแต่เขามีอะไรบกพร่องหลายอย่างต้องดูอันนี้ก่อนของเราเองก็เหมือนกันครับ
ครับ
พวกเราส่วนใหญ่อ้างเป็นพุทธเป็นพุทธแต่เราก็ไม่รู้ความเป็นพุทธที่แท้จริง
ครับ
ไปติดอยู่ที่ธรรมเนียมพิธีกรรมอะไรต่างๆจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เต็มไปด้วยไสยศาสตร์พุทธพาณิชย์
ครับ
เพราะฉะนั้นประการแรก ก็ต้องเข้าใจความขัดแย้งนั้นเป็นธรรมดาของสังคมโดยเฉพาะสังคมเมือง
ครับ
และพูดกันอย่างไม่เกรงใจมนุษย์ทุกคนก็มีความขัดแย้งนะครับเราเองก็มีความขัดแย้งครับในตัวเราเองมีความขัดแย้ง
ฉะนั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติ
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดพัฒนาการหรือวิวัฒนาการที่ดีขึ้นก็ได้
ถ้าเข้าใจประเด็นของความขัดแย้ง
ถ้าจัดการได้ดี ฮะ
นะครับต้องเข้าใจตัวประเด็นนี้ครับ
ทีนี้ความขัดแย้งอะไรที่ไม่พึงประสงค์ ความขัดแย้งที่นำมาสู่ความรุนแรง นำมาสู่การนองเลือด อย่างที่หลายปีที่ผ่านมาที่เกิดความรุนแรงขึ้น มีผู้คนเสียชีวิตเนี่ย อันนี้เราจะใช้หลักพุทธธรรมในการเข้าไป ช่วยดูแลยังไงบ้างครับ
พุทธธรรมนะครับพุทธเจ้าที่ผมบอกแล้วตรัสรู้ครบ สองพันหกร้อย ปีปีนี้นะครับทรงค้นพบอะไรครับทรงค้นพบอริยสัจสี่ที่เราเรียกความขัดแย้งเนี่ย
ครับ อืม
พูดภาษาพุทธคือทุกขะ
ครับ
ทุกขสัจ
อืม
นี่แหละครับเป็นตัวก้นบึ้งของความขัดแย้งเลยเชียว
ครับ
ความขัดแย้งความไม่พอใจความโกรธความเกลียด
อืม
ความรักความหึงหวงมันมาที่ตัวทุกขะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องหาเหตุแห่งทุกข์ให้ได้
อืม คือหาเหตุก่อนว่าความขัดแย้งในสังคมไทยเนี่ย
ครับมันมาจากไหน
รากฐานของความขัดแย้งคืออะไร
รากฐานไม่ต้องของสังคมไทยนะครับ
ฮะ
ทุกสังคม
อืม
ทุกคน
ครับ
ความขัดแย้งมันมาจากโลภโกรธหลง
อืม
นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานเลยความโลภความโกรธความหลง
ครับ
ทีนี้ไอ้ความโลภโกรธหลงนี่พอเป็นสังคมขึ้นแล้วมันก็ มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นใช่เช่นยกตัวอย่าง
ครับ
เมืองไทยเนี่ยกองทัพใช้งบประมาณเท่าไหร่
อืม
ไปรบกับใครครับ
ครับ
อันนี้คือแสดงถึงโทสะจริตแสดงถึงอำนาจ
ครับ
ชัดเจนเลยเห็นไหมครับ
อืม อืม
แล้วคนไทยก็ไม่เคยถามเลย
อืม
นี่ทำไมกองทัพต้องใช้เงินขนาดนี้
ครับ
กองทัพทำหน้าที่อะไร
ครับ
นะครับเรียกเรียกว่าความเนี่ย กองทัพนี่เป็นตัวแทนตัว
กองทัพก็บอกว่าขอจะได้เตรียมความพร้อมเพื่อปกป้องประเทศ
อันนี้ก็ฟัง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 ขึ้นครับ
ฮะ
แต่ปกป้องประเทศถึงเพียงนั้นจะหรือ
ถึงเพียงนั้น
ยกยก ตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ฮะ
เรือเรือรบจากกรีนฤเบศร
ฮะ
ซื้อมากี่พันล้าน
ครับ
นะครับ แล้วจะเดินเครื่องทีหนึ่งเสียเกินกว่าหนึ่งล้าน
อืม
แล้วไปทำอะไรครับ
ครับ
ผมก็บอกเอาไว้ให้ทหารเรืองมกุ้ง งมปลิงโอเขาโกรธกันใหญ่เลย คือเราไม่ยอมรับความจริง
อืม
นะ การที่จะแก้ไขความขัดแย้งคุณต้องยอมรับสภาพความขัดแย้ง
อืม
ความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดจากโรคโกรธหลงหนึ่งไอ้ตัวโทสะจริตเนี่ยครับอำนาจของรัฐะเนี่ยมันเป็นตัวโทสะจริต
ครับ อืม ครับ
เพราะมีอำนาจ
อืม
แล้วก็อำนาจนั้นก็จะใช้เงิน
อืม
สารพัดนะครับจะอ้าง
ครับ
เตรียมแก้น้ำท่วมก็ดีอะไรก็ดีเป็นเรื่องของอำนาจทั้งนั้น
ทีนี้พอเราหาเหตุแห่งทุกข์ได้แล้ว
ครับ
เราก็ต้องแสวงหามรรควิธีในการดับทุกข์ถูกไหมฮะ
ใช่แล้ว
ทีนี้มรรคหรือวิธีในการดับทุกข์เนี่ยมันมีหลายแนวทางแล้วก็คนก็มีความเห็นต่างกันอีกบางคนบอกว่าต้องใช้แนวทางประชาธิปไตยบางคนบอกประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยเต็มไปด้วยการซื้อเสียงถอนทุน แล้วคนส่วนใหญ่ก็ยังโง่ยังไม่ฉลาดพอถูกซื้อเสียงได้ มันก็เกิดความขัดแย้งขึ้นมาอีกในวิธีการการแก้ไขและจะทำยังไงครับ
อันนี้ ต้องเข้าใจนะครับ ว่าการตีฝีปากนั้นต้องปล่อยเขาตีฝีปากไป
ครับ
แต่ต้องจับเนื้อหาสาระให้ได้ ประชาธิปไตยไม่ได้แปลว่า เลือกตั้ง
ครับ
แล้วเสียงข้างมากมาปกครองบ้านเมือง
ครับ
อันนี้เป็นเพียงรูปแบบ
อืม
สาระของประชาธิปไตยก็คือว่า ต้องไม่มีการข่มเหงคะเนงร้ายราษฎร
ครับ
ราษฎรทุกคนไม่ว่าคนเล็กคนน้อย
อืม
คนชาวเขาชาวเผ่าแม้พม่าที่อพยพในบ้านเมืองเราต้องไม่ถูกรังแก
ครับ คือมีสิทธิเสมอภาคเท่าเทียมกัน
อันนี้อันที่หนึ่ง
ฮะ
สองคนที่ปกครองรัฐมีอำนาจในปกครองรัฐต้องปกครองอย่างเปิดเผยโปร่งใสให้ตรวจสอบได้
ครับ แล้วเมืองไทยนี่มันมันเอ่อเอ่อโปร่งใสเปิดเผยไหมฮะในความเป็นจริง
มันไม่โปร่งใสไม่เปิดเผยพูดตรงไปตรงมาแล้วเราก็รังแกไม่ใช่รังแกพม่าอย่างเดียวนะครับเรารังแกหมดเลยครับ
ฮะ ครับ
คนภาคอีสานที่เขามาทำงานในกรุงเทพเนี่ยก็ถูกเหยียดหยามหาเป็นบักนานบักเซียว
ครับ ฮะ
ร้อยแปดพันประการเลยเนี่ยเพราะอะไร
ก็ผมผมก็เห็นอาจารย์พูดมาตลอด แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ และอาจารย์ก็ยึดหลักการนี้มาตลอด แต่ทำไมผู้มีอำนาจถึงไม่ไม่ฟัง
อ๋อผู้อำนาจเขาไม่ฟังหรอกครับ
เพราะ
เพราะผู้มีอำนาจนั้นต้องเข้าใจนะครับ ว่า สังคมปัจจุบันนี้ มันเป็นสังคมโลกาภิวัตน์
ครับ
และโลกาภิวัตน์นั้นใครคลุมโลกครับ
ครับ
คนที่คลุมโลกคือบรรษัทข้ามชาติ
ครับ
ที่คลุมโลกอยู่
อืม
นอกจากบรรษัทข้ามชาติแล้วมีจักรวรรดิจีนจักรวรรดิอเมริกันคลุมโลกอยู่
ครับ
ชนชั้นปกครองในเมืองไทยเนี่ยจะต้องเอาใจ จักรวรรดิจีน
อืม
ต้องเอาใจจักรวรรดิอเมริกันและต้องเอาใจบรรษัทข้ามชาติอันนี้เป็นพื้นฐานเลยครับที่เขาจะอยู่ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ฟังคนเล็กคนน้อยเด็ดขาด
นั่นก็หมายความว่าคนที่คิดแบบอาจารย์เนี่ยหรือผู้คนที่มีอุดมการณ์แบบอาจารย์เนี่ยไม่สามารถขึ้นไปสู่อำนาจทางการเมืองได้ เพราะว่าจะถูกคัดค้านโดยโดยกลุ่มพลังเหล่านี้ ฉะนั้นความคิดก็ไม่สามารถผลักดันให้เป็นจริงได้ เพราะไม่มีอำนาจ จำเป็นต้องมีอำนาจไหมครับ ถ้าจะแก้ไขปัญหาบ้านเมือง
เดี๋ยวต้องฟังอำนาจแปลว่าอะไร
ครับ
นะอำนาจไม่ได้แปลว่าคุมกองทัพ
อืม
อำนาจไม่ได้แปลว่าคุมรัฐบาลคุมรัฐสภา
อืม
อันนั้นเป็นรูปแบบของอำนาจอย่างหนึ่ง
ครับ
อำนาจที่แท้ก็คือว่าหนึ่ง สามารถควบคุมตัวเองได้
ครับ
ว่าตัวเรานั้น
คือควบคุมกิเลส
ให้เห็นว่าตัวเราเนี่ย
อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ อืม
ท่านท่านใช้คำว่าอัตตาธิปไตย
ครับ
อย่าถือตัวเราเป็นใหญ่
อืม
ให้ถือโลกาธิปไตยคนอื่นๆเขาเป็นใหญ่กว่าเรา
ครับ
และต้องฝึกจนกระทั่งเห็นว่าธรรมาธิปไตยสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นใหญ่กว่าทั้งหมด
อืม ฮะ
ต้องฝึกอันนี้ครับอำนาจที่แท้จริงอยู่ตรงนี้
อืม
นะครับและ ถามว่าอำนาจแท้จริงในเมืองไทยเนี่ย มีไหม
ฮะ
ผมว่ามีแล้วใครครับที่มีอำนาจที่แท้จริง
อืม ครับ
คนปลายอ้อปลายแขมคนเล็กคนน้อย คนเหล่านี้เขารวมตัวกันมากขึ้นทุกทีแล้วนะครับ
ครับ
ยายหน่อยจินตนาแก้วขาวที่ประจวบคีรีขันธ์
ครับ
นะครับ คนที่อุดรธานีต่อสู้เรื่องโปตัส
อืม
คนที่เชียงใหม่เยอะแยะเลยครับ
ฮะ
กระทั่งแม้กระทั่งชาวเขาชาวม้งซึ่งแต่ก่อนเนี่ย
อืม
เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนดอยคนเขาเป็นคนไม่รู้เรื่อง
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เขารู้เรื่องแล้วครับ
ครับ
เขาไม่ยอมคนข้างบนแล้ว
อืม
นี่ผมว่าอันนี้ครับ พื้นฐานการแก้ปัญหาต้องอยู่ตรงนี้ครับ
แต่การการ ฮะ ทีนี้การไม่ยอมเนี่ยมันก็เกิดความขัดแย้งขึ้นมาอีก ทีนี้ความขัดแย้งก็เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นเราจะเราจะจัดการกับความขัดแย้งนี้ยังไง จะสร้างประชาธิปไตยให้มัน เอ่อ เข้มแข็งขึ้น เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ขึ้นได้ไหมฮะ
ได้สิครับ
ฮะ
ทุกอย่างมันปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้ดีขึ้นก็ได้
ครับ
ให้เลวลงก็ได้
ครับ
อยู่ที่เหตุที่ปัจจัย
แต่คนที่เขาสูญเสียผลประโยชน์สูญเสียอำนาจเขาจะยอมเหรอครับ
แน่นอนครับ
ในที่สุดมันก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งไม่ได้
ที่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับความขัดแย้งถ้ายอมรับว่าเป็นความจริงของสังคม
ฮะ อืม
ที่ปัญหาคือก็ต้องมาพูดกันต่อไป
ครับ
ว่าการแก้ไขความขัดแย้งนั้น
อืม
ต้องใช้วิธีการ พูดจากัน
ครับ
พูดจากันไม่ใช่ใช้ปืน
อืม
ไม่ใช่และการพูดจากันก็ต้องใช้ปิยวาจาไม่ใช่ด่าทอกัน
ครับ
และใช้สัจวาจาไม่ใช่โกหกตอแหล
ฮะ
ถ้ายอมรับอันนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยอมรับว่าความขัดแย้งมันมีคุณกับผมเห็นไม่ตรงกัน
ครับ ก็คุยกันได้
คุยกัน
อืม
และผมก็ต้องยอมรับว่าความเห็นของคุณ คุณก็ยอมรับความเห็นผม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นอันหนึ่งเดียวกันจุดเริ่มต้นจากจุดอันนี้ครับ
ครับ
และจากจุดอันนี้
ทีนี้ ฮะ
ถึงจะไปถึงจุดอื่นได้
ทีนี้พอมันขัดแย้งกันเนี่ย ต่างฝ่ายต่างเอาชนะ ก็ ต้องเล่นเกม สร้างวาทกรรม คืออาจอาจจะไม่ใช่ความรุนแรงทางทางร่างกาย แต่ว่าความรุนแรงทางคำพูด
อ๋ออันนี้เร็ว
การเดินเกมเพื่อต่อสู้อันนี้มันก็เกิดปัญหาเหมือนกัน
อันอันนี้เลอันนี้เลวร้ายยิ่งกว่าความรุนแรงทางร่างกายนะครับ
ครับ อืม
คำรุนแรงทางคำพูดนั้นเลวร้ายกว่าร่างกายคุณจำได้ไหมครับสมัยหนึ่งนั้นน่ะ
ครับ
คุณสมัครสุนทรเวชคุณอุทิศนาคสวัสดิ์
ฮะ
ใช้วาทกรรมจนกระทั่งคนเชื่อเลยในธรรมศาสตร์เต็มไปด้วยยวนหมด
ฮะ ครับ
ฆ่าได้หมดเลย
อืม
นี่อันตรายมากครับ
อันตรายฮะ
วาทกรรมนี่อันตรายมากกว่าการกระทำที่เป็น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 กายกรรมเป็นไหนๆ
อืม ครับ เพราะมันมันมีผลต่อคนจำนวนมากใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะแก้ไขความขัดแย้งเนี่ยจะต้องใช้ วจีสุจริต
ครับ
ที่สำคัญมากต้องพูดจาอย่างตรงไปตรงมา
อืม แต่วจีสุจริตเนี่ยก็ต้องเริ่มจากมโนสุจริตก่อนหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
ฮะ คือต้องเห็นถูกสัมมาทิฏฐิก่อน
เรา เราเราต้องพยายาม พูดอย่างอย่างอย่างตรงไปตรงมาคือต้องลดความเห็นแก่ตัว
ครับ
แล้วเห็นอีกคนหนึ่งเขาสำคัญไม่น้อยไปกว่าเรา
ครับ
แม้คนนั้นจะเป็นศัตรู
ครับ
แม้คนนั้นเขาจะเกลียดเราให้เห็นว่าเขาสำคัญและยกย่องเขา
ครับ ขอบคุณมากครับสาธุครับ ผมคิดว่าเป็นเป็นธรรมะที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงที่สองจะมาแสวงหาแนวทางว่าหลักพุทธธรรมจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งสร้างความปรองดองได้อย่างไรนะครับ เรากำลังจะผลักดันกฎหมายปรองดองนะครับ แต่ว่าจริงๆมันจะแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วมาสนทนากันนะครับ